ในอดีตกาลนานมาแล้ว ในเมืองจีนยังได้มีครอบครัวที่ร่ำรวยอยู่ครอบครัวหนึ่ง ซึ่งประกอบไปด้วยแม่ ลูกชาย และลูกสาว ส่วนพ่อนั้นได้เสียไปนานแล้ว โดยลูกชายได้มีชื่อว่า ริมโกเลียม ส่วนลูกสาวนั้นมีชื่อว่า ริมกอเหนียว ริมโกเลียม ซึ่งเป็นพี่ชายและได้เป็นหัวหน้าครอบครัวแทนพ่อ เขาต้องออกไปทำการค้าขายโดยเรือสำเภาไปยังเมืองต่างๆอยู่เสมอ ส่วนริมกอเหนียวน้องสาวก็คอยดูแลแม่อยู่ที่บ้านในเมืองจีน อยู่มาวันหนึ่ง ริมโกเลียมก็ได้เดินทางไปค้าขายยังเมืองไทย โดยนำเรือสำเภาเข้าออกที่เมืองนครศรีธรรมราช โดยได้ค้าขายอยู่ที่นี่ในระยะหนึ่ง จนได้มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของชาวนคร จากนั้นก็ได้ออกเรือแล่นไป จนได้ไปถึงบ้านกลือเซะ หรือเมืองปัตตานีในปัจจุบัน ทางริมโกเลียมก็ได้ทำการค้าขายอยู่ที่นี่เป็นเวลานาน จนเป็นที่รู้จักของใครต่อใครไปทั่ว โดยในครั้งนั้นก็ได้มีนางในจวนเจ้าเมืองได้มาซื้อผ้าแพรและข้าวของต่างๆที่เรือ นายริมโกเลียมก็ไม่ได้คิดเงินแต่อย่างไร เมื่อรู้จักกันดีขึ้น เขายังได้ฝากของไปให้ธิดาของเจ้าเมืองอีกด้วย ทางด้านธิดาของเจ้าเมืองจึงได้มาขอบใจนายริมโกเลียมด้วยตนเอง นับแต่นั้นมาบุคคลทั้งสองก็ได้รู้จักสนิทสนมกัน คบหากันจนกลายเป็นความรัก และคิดจะแต่งงานกัน ทางด้านเจ้าเมืองตานีก็อนุญาตให้ทั้งสองแต่งงานกันได้ ซึ่งนายริมโกเลียมก็ได้ยอมทำตามที่เจ้าเมืองบอกทุกอย่าง ขอเพียงให้ได้แต่งงานกับธิดาของเจ้าเมืองก็แล้วกัน ครั้นเมื่อแต่งงานมีความสุขดี ริมโกเลียมก็ไม่ยอมกลับไปเยี่ยมเยือนเมืองจีนอีกเลย ทำเป็นลืมแม่ลืมน้องไปเสีย ทางฝ่ายมารดาและน้องสาวก็ได้คอยเฝ้าว่าเมื่อไรริมโกเลียมจะกลับมาสักที จนเวลาล่วงเลยมาช้านาน ก็ยังไม่ปรากฏข่าวข่าวให้ทราบแม้แต่น้อย ทางด้านมารดาก็เป็นห่วงลูกชายเหลือเกิน แต่ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี ได้แต่เพียงฝากพวกนายเรือสำเภาที่ได้เดินเรือไปค้าขายยังเมืองต่างๆ เพื่อให้ช่วยสืบถามข่าวให้หน่อย แต่ก็ไม่มีใครได้ทราบข่าวอะไรเลย ทางด้านริมกอนเหนียวผู้เป็นน้องสาว จึงได้ขออนุญาตแม่ เพื่อที่จะออกติดตามสืบถามเรื่องราวของพี่ชายด้วยตนเอง โดยนางก็ได้แล่นเรือมาที่เมืองไทย และได้เข้าแวะที่เมืองนครศรีธรรมราช และได้สืบถามข่าวเรื่องราวของนายริมโกเลียม จากชาวบ้านชาวเมืองนคร ซึ่งก็ได้ความส่วนหนึ่งว่า พี่ชายของตนนั้นไปได้ลูกสาวของเมืองตานีเป็นภรรยา ซึ่งตอนนี้พี่ชายก็ได้ตั้งครอบครัวอยู่ที่เมืองนั้น ทางด้านลิ่มกอเหนี่ยวไม่ได้ทราบความดังนั้นก็ได้ออกเรือติดตามพี่ชายต่อไป จนกระทั่งนางได้มาถึงบ้านกรือเซ เมืองตานี หรือปัตตานี เมื่อนางได้พบกับพี่ชายนางก็ได้ดีใจ และชักชวนขอให้พี่ชายกลับเมืองจีนไปด้วยกัน ทางด้านลิ่มโกเลี่ยมก็ได้ตอบไปว่า พี่จะกลับไปได้อย่างไรในเมื่อพี่มีเมียอยู่ที่เมืองตานีนี้แล้ว ซึ่งลิ่มกอเหนียวก็ได้วิงวอนพี่ชายต่อ แม้ว่าพี่จะไม่กลับไปอยู่เมืองจีน แต่พี่ก็ควรจะไปเยี่ยมเยียนแม่บ้าง เพราะว่าท่านได้แก่มากแล้ว แต่ทางด้านลิ่มโกเลียมก็ได้ทำเป็นอิดออดไม่อยากกลับ ลิ่มกอเหนียวก็เริ่มไม่พอใจพี่ชายและได้กล่าวแสดงความตั้งใจว่า ถ้าพี่ไม่กลับเมืองจีนฉันก็จะรออยู่ที่นี่แหละ จนกว่าพี่จะเปลี่ยนใจไปด้วยกัน แล้วเธอก็ได้เฝ้ารอคอยพี่ชายอยู่ในเรือต่อไป เมื่อได้อยู่ที่นั่นแล้วลิ่มกอเหนียวก็ได้รู้เรื่องราวของพี่ชายเพิ่มขึ้น คือตอนนี้พี่ชายก็ได้ลุ่มหลงเมียจนได้ลืมแม่ลืมน้องและได้ลืมมาตุภูมิของตน ต่อมา ทางด้านลิ่มโกเลียมก็ได้รับหน้าที่จากพ่อตาผู้เป็นเจ้าเมือง ให้ไปเป็นผู้ดำเนินการสร้างมัสยิดหลังใหญ่ขึ้นเพื่อที่จะได้มีชื่อเสียงปรากฏเด่น ทางด้านลิ่มกอเหนียวเมื่อรู้ข่าวจึงได้ไปขอร้องพี่ชายว่าอย่าสร้าง ซึ่งพี่ชายก็ไม่ฟังเสียงกลับได้ดุด่าน้องสาวไปต่างๆนานา ทางด้านลิ่มกอเหนียวก็ไม่พอใจมากและก็ได้น้อยใจเป็นที่สุดที่พี่ชายของตนเองนั้นลุ่มหลงเมียอย่างงมงาย ผู้ชายที่หลงเมียจนลืมแม่จะใช้ได้เป็นที่ไหน แล้วนางก็ได้กล่าวคำสาปแช่งไว้ว่า ขออย่าให้การก่อสร้างมัสยิดนี้สำเร็จลุล่วงไปได้เลย จากนั้นนางก็ได้มาผูกคอตนเองใต้ต้นไม้ใหญ่เพราะความเสียใจอย่างที่สุดประมาณ ทางด้านลิ่มโกเลียมเมื่อได้ทราบข่าวน้องสาวของตนผูกคอเพื่อประชดตน เขาก็ได้เสียอกเสียใจอย่างเหลือล้นเหมือนกัน แต่กว่าจะรู้สึกได้มันก็สายไปเสียแล้ว ซึ่งก็เข้าทำนองว่า พอเห็นโลงศพจึงหลั่งน้ำตา ลิ่มโกเลียม เขาก็ได้จัดการฝังร่างน้องสาวไว้ใต้ต้นไม้ต้นนั้นนั่นเอง แต่เรื่องการก่อสร้างมัสยิดก็ยังคงดำเนินการต่อไป ลิ่มโกเลียมก็ได้สั่งให้ดำเนินการก่อสร้างมัสยิดต่อไป แต่พอทำคานบนเพื่อจะทำหลังคาลูกกลม ก็ได้ถูกฟ้าผ่าลงมาทุกที จึงต้องทำใหม่อีกครั้ง แต่พอทำใหม่ใกล้จะเสร็จแล้วฟ้าก็ผ่าลงมาอีก จึงได้หยุดการก่อสร้างเพียงแค่นั้น ซึ่งมัสยิดกรือเซจึงไม่มีหลังคามาจนถึงทุกวันนี้ พวกชาวบ้านจึงได้เชื่อกันว่าที่ฟ้าผ่ามัสยิดถึงสองหนสองคราวนั้น เป็นเพราะคำสาปแช่งของนางลิ่มกอเหนียว และได้เชื่อกันว่านางเป็นคนที่มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ โดยความศักดิ์สิทธิ์ของนาง ยังคงมีการเชื่อถือมาจนถึงปัจจุบัน โดยในเวลาที่มีลูกหลานเจ็บป่วย ชาวบ้านก็จะพากันไปบนบานศาลกล่าวที่หลุมศพของนางลิ่มกอเหนียว แล้วปรากฏว่าก็มีคนหายเจ็บหายไข้กันเสียด้วย ผู้คนจึงได้เชื่อถือและเล่าลือต่อๆกันมา จนกระทั่งยกย่องนางเป็นเจ้า แล้วก็ได้เรียกว่าเจ้าแม่กอเหนียว ซึ่งก็ได้เรียกมาจนถึงทุกวันนี้ ต่อมาก็ได้มีชาวจีนคนหนึ่ง ได้เอาไม้มาแกะสลักเป็นรูปนางลิ่มกอเหนียว เมื่อแกะเสร็จก็ได้สร้างศาลเจ้าเล็กๆขึ้นมาหลังหนึ่ง แล้วได้บรรจุรูปแกะสลักนั้นไว้ เป็นที่กราบไหว้ของบุคคลทั่วไป ครั้นเมื่อการเวลาผ่านไป ผู้คนก็ได้ให้ความเคารพนับถือเจ้าแม่กอเหนียวมากๆขึ้น ประกอบกับความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่ก็ได้มีมาอย่างต่อเนื่องทุกยุคสมัย ประชาชนจึงได้รวมตัวกันเพื่อช่วยกันก่อสร้างศาลเจ้าแม่กอเหนียวให้ยิ่งใหญ่ขึ้น โดยได้จัดหาสถานที่ที่เหมาะสมใหม่ให้ โดยอยู่ที่ตลาดปัตตานี ซึ่งก็ได้มีชื่อเรียกกันในบัดนี้ว่า ศาลเจ้าเร่งจูเกียง บางทีก็เรียกว่าศาลเจ้าแม่กอเหนียว ตามชื่อที่เคยเรียกกันมาแต่ก่อน ก็จบลงไปแล้วนะครับกับเรื่องเจ้าแม่กอเหนียว ในวันนี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางกระผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ